สวัสดีครับ ผม mr. blue นะครับอ่าคลิปนี้นะครับเป็นคลิป Review Anime ในซีซั่น Winter สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมา Review เรื่อง Urasekai Picnic นะครับกับเรื่อง Gekidol นะครับเริ่มที่เรื่องแรกกันเลยดีกว่านะครับ Urasekai Picnic นะครับ Anime แนวปริศนาประจนภัยนะครับที่มีปริศนาเกี่ยวกับโลกเบื้องหลังที่ชวนน่าติดตามแต่ถึงอย่างนั้นนะครับพอดูจบเนี่ย Anime ก็ยังไม่ได้อธิบายชัดเจนนักรวมถึงโทริโกะที่ตามหาซัตสึกินะครับสงสัยให้ตามต่อในมังงะหรือนิยายนะในช่วงหลังๆเนี่ยเหมือนจะเน้นไปเป็นภารกิจมากกว่านะครับแบบเจออะไรประหลาดประหลาดผิดปกติเนี่ยและไปจากการที่ต้นเหตุอีกโลกนะครับทำให้ตอนหลังๆเนี่ยต่างจากตอนแรกๆพอสมควรมีงงมีมึนต้องตีความบ้างแต่ดูได้เรื่อยๆนะครับโทริโกะกับโซลาโอเนี่ยคือแบบน่ารักมากเลยนะเป็นคู่ที่เหมือนจะดูยูริดีนะงานภาพโอเคนะครับบรรยากาศของอีกโลกก็ทำได้ดีเลย Anime ตอนท้ายนะครับแต่ละตอนก็ตลกดีนะที่แบบว่าหน้าตาตัวละครมันจะดูเป็นแบบว่าตัวเล็กๆแล้วแบบทำหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนคนเมาหน่อยนะครับสรุปนะครับผมอาจจะคาดหวังไปว่าจะสนุกลุ้นไปกับการผจญภัยอีกโลกมองโดยรวมเรื่องนี้ไม่ได้แย่นะครับพอดูได้อยู่ชอบการผจญภัยในเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ ดูเอาจิ้นสองคนดีได้นะโอเคอยู่เรื่อง Urasekai Picnic นะครับผมให้เจ็ดเต็มสิบนะครับดูฟรีแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ทางป๊อปไทยแลนด์นะครับเรื่องต่อไปนะครับเรื่อง Gekidol นะครับ Anime แนวไอดอลที่ไม่ใช่แนวไอดอลนะครับเหมือนชมรมการแสดงมากกว่าเรื่องนี้เล่นอะไรเยอะจนช่วงหลังๆเนี่ยดูล้นอยู่นะหลังเหตุการณ์วิบโยกเนี่ยสาวในเรื่องพยายามฟื้นฟูโรงละครอลิสอินอีกครั้งนะครับซึ่งส่วนนี้โอเคเราได้เห็นความพยายามของตัวละครดีโดยเฉพาะซีเรียนะครับมีทั้งปมในอดีตและความกดดันเนี่ยและเป็นที่จับตามองในฐานะสมาชิกใหม่นะครับส่วนความรักของดอนหรือสาเหตุที่ทำให้เกิดเหตุการณ์วิบโยกเนี่ยยอมรับว่าไม่เข้าใจและน่าเบื่อมากเลยนะครับพยายามจะซับซ้อนพยายามจะเล่นท่ายากถึงแม้บทสรุปจะค่อนข้างเข้าใจแต่ก็รู้สึกว่าไม่ค่อยชอบส่วนนี้เท่าไหร่เล่นกับห้วงเวลาทำให้ดูสับสนไปว่าฉากนี้ปัจจุบันหรืออดีตถ้าจะให้ดีนะครับเล่าเหตุการณ์วิบโยกแล้วค่อยเฉลยสาเหตุที่เกิดขึ้นดีกว่าผมไม่ค่อยอินไม่สนุกกับส่วนอื่นของเรื่องนี้เลยนะครับชอบแค่ในส่วนของสาวๆในอลิสเนี่ยที่พยายามจะฟื้นฟูโรงละครสิ่งที่เจออุปสรรคหลังเหตุการณ์ใหญ่ที่เกิดขึ้นพอไปทางไซไฟเนี่ยผมว่าไปไกลหน่อยนะตามไม่ทันแล้วงงด้วยนะดีที่จบโอเคนะครับไม่สงสัยอะไรมากนะครับในส่วนตัวละครเนี่ยผมชอบนะแต่ละคนก็น่ารักดีนะครับความพยายามที่จะฟื้นฟูโรงละครปมของตัวละครงานภาพก็ใช้ได้นะครับที่เหลือไม่โอเคเลยจบ Review นะครับ Gekidol นะครับ หกจุดห้า เต็มสิบ นะครับ เอาจริงๆนะเรื่องเนี้ยมันดีแค่ในส่วนของตัวละครที่พยายามจะฟื้นฟูโรงละครแค่นั้นนะครับ แต่ในส่วนของไซไฟในส่วนของแบบ โอ้โห คือมันมันเยอะเกินอ่ะ มันแบบเหมือนขยายเนื้อเรื่องเยอะเกินไปหน่อยทำให้รู้สึกว่าไม่ค่อยสนุกนะครับ เรื่องนี้นะครับดูฟรีแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่แอปบิลิบิลินะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Review Anime ในสัปดาห์นี้นะครับ ต้องยอมรับว่า Gekidol เนี่ยทำผมเซ็งแย่เลยนะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่จบจบได้ค่อนข้างดีก็จริงนะครับ แต่ที่ผ่านมาในช่วงหลังๆเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างวุ่นวายครับ วุ่นวายมากเลยเหมือนเด็กไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะครับ ใครที่ดูสองเรื่องนี้แล้วคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมไปกดติดตามเพจ Mister Blue Review กันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากนิยายในเว็บเด็กดีด้วยนะ สวัสดีครับ
走り出すベクトルのどうだって空に書き込む答えは何？